สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะหนิงเอาผลงานที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเสื้อต่อดอกนะคะ แต่งระบายที่ชายแขนแล้วก็ชายเสื้อนะคะ เป็นต่อดอกลายโปร่งๆนะคะ เพื่อนๆก็หนิงเคยทำไว้แล้วนะคะ หลายตัวแล้วก็มีคลิปสอนด้วยนะคะ ส่วนตรงคอนะคะก็จะเป็นคอปาดกว้างๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าก็ขอเป็นคอปาดกว้างเลยนะคะ แต่ว่าเวลาเพื่อนๆทำก็ต้องคำนึงถึงสัดส่วนสรีระของคนใส่ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าไหล่เราแคบไปเนี่ยก็จะไม่เหมาะนะคะกับคอปาดกว้างแบบนี้นะคะ แต่ถ้าไหล่เรากว้างๆก็ใส่สวยเลยค่ะแบบนี้นะ ถักไม่ยากนะคะลายนี้นะ ไหมที่ใช้นะคะก็จะเป็นไหม NR เส้น 20 ไม่อ้วนนะคะเพื่อนๆ ซึ่งขนาดเส้นก็ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะกำลังดีเหมาะกับลวดลายโปร่งๆแบบนี้นะคะ หรือว่าลายพัดซ้อนหรือลายถักแบบ top down นะคะ ก็จะเหมาะมากๆเลยค่ะ ก็คือให้ความพอดีนะคะ ไม่เหลวเกินไปค่ะ